บริษัท SAIC Motor CP จำกัด และบริษัท MG Sales ประเทศไทย ตอกย้ำภาพลักษณ์การเป็นผู้นำตลาดในกลุ่มรถ SUV และรถยนต์พลังงานทางเลือกในประเทศไทย เปิดตัว MG HS PHEV ซึ่งเป็นรถยนต์คันที่แสนที่ผลิตออกจากโรงงานในเมืองไทย มาพร้อมเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ใช้พลังงานทางเลือก นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบความปลอดภัยมาตรฐานสูง 25 ระบบ สนับสนุนช่วยเหลือผู้ขับขี่เทียบเท่าระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับ 2 นับเป็นโมเดลรุ่นล่าสุดที่ต่อยอดความโดดเด่นจาก MG HS ค่ะ เพิ่มความเหนือระดับทั้งในเรื่องของสมรรถนะที่เป็นเยี่ยม จากเทคโนโลยีขั้นสูงของระบบ Plug-in Hybrid รวมถึงการติดตั้งระบบอำนวยความสะดวก และระบบความปลอดภัยครบครัน ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ ขนาด 1.5 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ Full ขนาดใหญ่ 16.6 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง และระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ EDU2 10 Speed ให้กำลังสูงสุด 284 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตร สามารถเลือกขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้า 100%ได้ไกลสูงสุดถึง 67 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งค่ะ นอกจากนี้ยังโดดเด่นทางด้านของเรื่องดีไซน์ยกระดับพื้นฐานมาจากรถยนต์อย่าง HS ซึ่งผสานความหรูหราและความสปอร์ตได้อย่างลงตัว มีการใช้เส้นสายตัวถังที่โค้งมน กระจังหน้าเอกลักษณ์เฉพาะของ MG รวมทั้งเพิ่มเอกลักษณ์ความเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid ด้วยล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้ว ส่วนภายในได้เพิ่มความหรูหราตกแต่งด้วยสี two-tone Monaco Blue 2 พร้อมวัสดุผิวสัมผัสนุ่ม เบาะนั่งคู่หน้าแบบสปอร์ต bucket seat โอบกระชับเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง และเบาะนั่งผู้โดยสารหน้าปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของซันรูฟแบบพาโนรามาขนาดใหญ่ 1.1 ตารางเมตร เปิดกว้างเกือบ 90%ของพื้นที่หลังคา เพิ่มสุนทรียภาพในการเดินทาง พร้อมเสริมความสะดวกสบายในการขับขี่ ด้วยหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะขนาด 12 นิ้ว และจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ 10 นิ้ว ระบบเสียงเหนือระดับด้วย Bose 8.1 Sound System รวมถึงระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ iSmart รองรับการสั่งด้วยเสียงภาษาไทยค่ะ นอกจากนี้ในระบบของ Curves สามารถชาร์จพลังงานในระหว่างการขับขี่กลับเข้าแบตเตอรี่ โดยเลือกระดับการชาร์จพลังกลับได้ถึง 3 ระดับ ด้วยเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ทำให้ MG HS PHEV ใหม่ ให้feeling การขับที่นุ่มนวล ส่วนการขับขี่มีโหมดให้เลือกใช้ 5 รูปแบบ คือโหมด Normal Eco EV Sport เสริมด้วยปุ่ม Super Sport ที่สามารถเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ โดยก่อนส่งมอบรถลูกค้าทาง MG ได้เปิดให้สื่อมวลชนลงสนามย่อยๆ ลองดูfeeling การขับโดยรวมเป็นรถที่มีช่วงล่างดี ยึดเกาะถนนมั่นคง วางใจเมื่อเข้าโค้งด้วยความเร็ว ซึ่งเป็นจุดเด่น อัตราทดเกียร์ 10 สปีดตอบสนองได้ดี เชื่อว่าการขับในเมืองคล่องตัว หรือขับทางไกลรู้สึกปลอดภัย เพราะมีระบบตัวช่วยอัจฉริยะช่วยเหลือเพียบเลยทีเดียวค่ะ